นะต่อถึงฤดูร้อนเลย
คิดซะว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของสหายก็แล้วกัน
ขอบใจมากเพื่อนรักเนี่ยไม่เคยทิ้งกันจริงๆเลย
พระองค์ พระองค์ท่านพระเจ้าค่ะ
เราคบกันมาหลายปี
ใช่
เกิดเรื่องใหญ่แล้วพระเจ้าค่ะ
อะไรพ่อดาวประจำเมืองมีอะไร
ดูหน้าก้าหม่อมฉันสิพระเจ้าค่ะพระองค์
ฮะ นี่จ้าน่าจะไปโดนอะไรเนี่ย
โดนดาบมาพระเจ้าค่ะ ดาบฟันหน้ามาเลย
มันเรื่องอะไรเล่าให้ฟังสิ
เรื่องทั้งหมดนะพระเจ้าค่ะคือว่าก้าหม่อมฉันเนี่ย ไปลาดตระเวนอยู่และทีเนี้ยองค์ราชบุตรสิงหานุวัฒน์พระเจ้าค่ะเห็นก้าหม่อมฉันเข้าเกิดความไม่พอใจ ก็มาหาเรื่องก้าหม่อมฉันพูดกันไม่รู้เรื่องแล้วก็ฟันหน้าก้าหม่อมฉันเลยพระเจ้าค่ะ
อ้าวมันยังไงเนี่ยเพื่อนลูกเพื่อนมาฟันหน้าดาวประจำเมือง
เดี๋ยว
เสียโฉม
นี่ทหารคนโปรดเลยเนี่ยอย่างนี้ยอมไม่ได้เด็ดขาด
สหายใจเย็น ใจเย็นๆเดี๋ยวข้าจัดการให้
เสียห้าว เราเป็นเพื่อนกันแท้ๆ
อย่าไป
ปล่อยให้
เอานะข้าขอโทษ
ทหารของข้าโดนฟันได้ยังไง
เดี๋ยวรอสิงหานุวัฒน์มาก่อนเดี๋ยวข้าจัดการให้
โถเพื่อนไม่น่าทำกันเลย
ลูกชายของข้าเองข้าจัดการได้
เอา
อย่าใจร้อนใจเย็นใจเย็น
แต่ต้องจัดการให้ด้วยนะไม่งั้นข้าไม่ยอมเด็ดขาดเลย
เดี๋ยวข้าจัดการให้
เกล้ากระหม่อมถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
เป็นความจริงหรือเปล่าลูก
ทุกอย่างคือความจริงพระเจ้าค่ะ
นั่นไงนั่นไงจัดการเลยเพื่อน
ใจเย็นใจเย็น
นี่มันเป็นเรื่องจริงโอ้พ่อดาวประจำเมือง
สหาย ขอโทษแทนลูกข้าด้วยเดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ต้องจัดการนะเพื่อน
เหตุผลก็กระหม่อมมี
เหตุผลคืออะไร
ดาวประจำเมืองผู้นี้เข้ามาอยู่ไม่ทันไรก็ก่อความวุ่นวาย ไล่ปล้ำผู้หญิงแผ่นดินของเรานั่นคือดาราวดี
ดาราวดี
พูดดีๆไม่ฟังก็เลยต้องสั่งสอนเอาไว้ ทีหลังจะได้ไม่ทำแบบนี้
เอาอะไรมาพูดเนี่ยมันไม่จริงใช่ไหมดาวประจำเมือง
เป็นความจริงหรือเปล่า
ฮะ ไม่จริงใช่ไหม
เจ้าปลุกปล้ำอนาจารผู้หญิงแผ่นดินของข้า
ดาวประจำเมือง
จริงหรือเปล่า
ยังไง
จริงพระเจ้าค่ะ
จริงใช่ไหม ไป มึงทั้งสองตัวออกจากแผ่นดินกูไป
กูสวยแล้ว
ไป
โอ้
มึงนี่กูสวยไปด้วยเลย
เป็นเพื่อนรักกันทำไมเขาไล่อย่างหมาเลยล่ะพระองค์
ความสัมพันธ์เราจบวันนี้ไปกูบอกให้มึงไปไง
โอ้ยไปนี่
เร็ว
เร็วที่สุด ไม่น่าเลย บอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ให้ทำอย่างนี้ รู้ไหมเดี๋ยวกลับไปไม่ว่ากันไปกับพระเจ้าผัวจ๋า
เสด็จพ่อ
ผัวอะไร ผัวอะไร
จริงๆ
มึงทำกับเจ้าเนี่ย ขอไป ไล่แล้ว